สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาฟาร์มเมืองสี่สิบนะ ตัวนี้เป็นเพชรดำนะครับ ว่าฟาร์มหนึ่งชั่วโมงเราได้เท่าไหร่ เนี่ยผมฟาร์มหนึ่งชั่วโมง พร้อม กดใบนะ กดใบ ใบอยู่ที่เจ็ดแสน เจ็ดแสนโยนเครื่องก็ได้ทุนคืนนะ ตัวนี้จะเป็นกำไร ผมวิ่งชั่วโมงหนึ่ง ทุนเจ็ดแสน มาดูว่าเรา ได้กำไรเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่ง ผิดดอก เอ็ม สาม อะ ตัวนี้ เอ็ม สาม เอ็ม สาม ตีไป เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า แล้วก็ บล็อกดำ อยู่ที่สามแสน สามกล่องก็ตีไป เอ็ม หนึ่ง ชั่วโมงนี้ผมได้ สอง เอ็ม ห้า ฟาร์มหนึ่งชั่วโมงนะ ตัวนี้ เป็นเพชรดำเมืองสี่สิบ ถือว่า ใช้ได้นะครับ รถไม่ได้แรงหรอก ออก เน้น เน้นทำรอบนะผม วิ่งเรื่อยๆ หนึ่งชั่วโมง ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ สอง เอ็ม ห้า หนึ่งชั่วโมงนะ มีช่วงโบด้วย ผมวิ่งช่วงโบ สองร้อย ครับก็จะประมาณนี้นะ ฟาร์มเมืองสี่สิบ เพชรดำ